สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับเขตการเดินรถที่สองนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวเพื่อขึ้นรถเมล์ไปไหนนะครับแต่ผมจะมาเป็นพนักงานเก็บตั๋วโดยสารครับผมหรือที่เรียกกันติดปากว่ากระเป๋ารถเมล์นั่นเองครับเอาใจช่วยผมด้วยนะครับว่าวันนี้ผมจะดำเนินภารกิจได้สำเร็จลุล่วงหรือไม่ตามผมมาเลยครับ ก่อนที่ผมจะไปเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับเรามาฟังคำชี้แนะจากท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่สองกันครับ อย่างคนพิการอย่างผมเนี่ยวันนี้จะลองขอมาเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารดูจะได้ไหมครับ
ก็น่าจะทดลองนะเพื่อเพื่อเป็นต้นแบบหรือเป็นอะไรที่ว่า
ยินดีครับผม
คนพิการ
ครับ
ทาง แขนขาเนี่ย
ครับ
น่าจะทำได้
หลังจากนั้นผมก็ได้มาคุยกับพนักงานดีเด่นของเขตการเดินรถที่สองนะครับเรามาฟังความรู้สึกเกี่ยวกับรางวัลที่ได้รับกันครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกปลื้มใจมากครับ เพราะว่าไม่คิดว่า
ครับผม
เหตุการณ์นี้จะมาได้กับตัวเอง
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ภารกิจของแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่มาเลยเนี่ยทำอะไรบ้างครับวัน
ก็มาถึงก็ ขึ้นไปรับงาน
ๆครับ
ขึ้นไปรับงาน แล้วก็เอาใบเที่ยวมาส่งที่ท่า
ครับผม
เสร็จแล้วก็รอเขาเรียกรับงานรับรถอีกทีหนึ่ง
หลังจากที่ได้ฟังพี่สวัสดิ์พูดแล้วผมก็เริ่มอยากสัมผัสชีวิตการเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารแล้วล่ะสิครับ พี่ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะขออาสาเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารโดยจะให้พี่เนี่ย
ยินดีสอน
สอนว่าการใช้เขาเรียกว่าอะไรนะกระเป๋ารถเมล์กระบอกรถเมล์
กระบอก กระบอกเก็บค่าโดยสารตั๋วค่ะ
กระบอกเก็บค่ารถ
แต่กระบอกเก็บค่าโดยสาร
ในกระบอกเก็บค่าโดยสารก็มีช่องสำหรับใส่ตั๋วรถเมล์หลายช่องครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปตามระยะทาง ถัดมาอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเหมือนฝาปิดกระบอก แต่ตรงนี้จะมีความคมเป็นพิเศษ เนื่องจากเอาไว้ฉีกตั๋วรถเมล์นั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับเจ้าหน้าตาของกระบอกเก็บค่าโดยสารกันแล้ว แต่สิ่งที่ผมหนักใจอีกอย่างนั้นก็คือ ขั้นตอนการฉีกตั๋ว และราคาของค่าโดยสารนี่แหละครับ เดี๋ยวผมคงจะต้องขอขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเพื่อเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับ ไปเลยครับ